อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
หลังจากตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกันมาพักใหญ่ สำหรับเซสโก้หัวหอกดาวรุ่งวัย 19 ปีชาวสโลวีเนีย เบนจามินเซสโก้ของเรดบูลซาบวก ล่าสุดสื่ออย่างสกายสปอร์ตรายงานว่าปีศาจแดง ได้เปิดการเจรจากับยักษ์ใหญ่แห่งลีกออสเตรียเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวกองหน้ารายนี้แล้ว โดยยังบอกอีกว่าการหารือส่วนใหญ่เป็นการสอบถามเรื่องค่าตัวที่ทางซาบวกเอง ก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องเร่งรีบขายในราคาถูก เพราะยังเหลือสัญญาอีกถึง 4 ปีด้วยกัน เทนฮากแย้มโรนัลโดยังคงเหมาะกับแผนของตน เรียกได้ว่าส่อแววเกาเหลากันตั้งแต่หัวม้วนสำหรับกรณีที่เอริกเทนฮากออกมาจวกนักเตะที่หนีกลับไปก่อนในขณะที่เกมอุ่นเครื่องกับราโยบาเยกาโนยังไม่ทันจบลง ว่าเป็นพฤติกรรมที่รับไม่ได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีคริสเตียโนโรนัลโดที่เดินทางออกจากสนามไปตั้งแต่ช่วงพักครึ่ง อย่างไรก็ตามนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์ก็ยังคงยืนยันผ่านสื่อว่าโรนัลโดนั้นสามารถเล่นเข้ากับแนวทางและแผนการที่เขาจะนำมาใช้กับปีศาจแดงได้อย่างแน่นอน แต่ติดตรงที่แข้งวัย 37 ปีจำเป็นจะต้องเรียกความฟิตกลับมาให้เต็มร้อยเสียก่อนเท่านั้น สเวน บอตแมนปะกันหลังตัวเก่งของนิวคาสเซิลประกาศคิดบัญชีแค้นจากเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฐานมีตาหามีแววไม่ มองข้ามเขาตอนที่ร่วมงานกันที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ดังนั้นการโคจรพบกัน 16 ตุลานี้จะสู้ถวายหัวเพื่อเก็บคลีนชีต บอตแมนคือเด็กเทพจากทีมอาแจ็กซ์เยาวชนแต่ไม่ได้รับโอกาสเปิดตัวชุดใหญ่จากเทนฮากเทรนเนอร์ในขณะนั้น แถมส่งให้ฮีเรนวีนยืมใช้งานเมื่อซีซั่น 2019-2020 จนตลาดซัมเมอร์ 2020 แข่งดัตถูกขายให้ลิวแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยค่าตัว 13 ล้านยูโร และใช้เวลาสร้างการยอมรับ 2 ปีก็ถูกสาริกาดงคว้าเข้าสังกัด 31 ล้านปอนด์ หนังจีนพลังภายในว่าไว้ว่าลูกผู้ชายล้างแค้น 10 ปียังไม่สายดังนั้นกองหลังฉายาโรบอคอปตำรวจเหล็กจะแสดงผลงานให้เอริกเทนฮากเสียดาย ผมก็พอเข้าใจที่สโมสรอาแจ็กตัดสินใจ เพราะตอนนั้นตัวผมเพียงอายุแค่ 18 ปีและก็ยังไม่ดีพอ สโมสรมีแนวทางการเล่นของตัวเอง ซึ่งผมยังไม่ถึงระดับดังกล่าวจึงถูกส่งให้ฮีเรนวีนยืมใช้งานผลงานจึงออกมาดี แต่ที่คาใจคือ หากอาแจ็คไม่ใช่สโมสรที่เหมาะสมกับผมโปรไฟล์ยังไม่ดีพอแล้วทำไมยังมีสโมสรแบบริวแสดงความสนใจ ผมรู้ว่าตัวเองมีของเพียงแค่ไม่ได้รับโอกาสแสดงศักยภาพที่แท้จริงกับอาแจ็ค น่าตลกดีเหมือนกัน อาแจ็คทำเงิน 13 ล้านยูโรจากการที่ขายผม ที่ไม่เคยเล่นชุดใหญ่ของพวกเขาได้แม้แต่เกมเดียว เมื่อราคางามแบบนั้น พวกเขาก็โอเคที่จะปล่อยออกไป แล้วนี่ผมก็พูดด้วยความสัตย์ว่าอโหสิกรรมให้ เทนฮากเห็นดีเห็นงามว่าไปเล่นกับริว ดีกว่าสำหรับตัวผมเอง ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้เขาดูแล้วในฤดูกาลนั้น ก็ขอบคุณที่เขาพูดแรงๆแต่ไม่อ้อมค้อม ผมจึงมีถึงวันนี้ จากกองหลังมิติเดียวทื่อๆ แข้งวัย 22 พัฒนาขึ้นอย่างมาก ทั้งความแข็งแกร่งความเร็ว การอ่านทางและการดวลลูกอากาศ จนสื่อดัตช์ยกให้เป็นนิวฟานไดค์